เวลา 16:32 นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงคุณหญิงปภัสสร วัชรหทัยพัทธ์เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังวัดไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมในพิธียกช่อฟ้าพระวิหารพระพุทธเมตตาประทานพร ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาได้เสด็จมาทรงวางศิลาฤกษ์พระวิหารพระพุทธเมตตาประทานพร และทรงหล่อพระพุทธเมตตาประทานพรพระประธานประจำวิหารส่วนพระเพลาเมื่อปี 2554 โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ไปยังแท่นประดิษฐานช่อฟ้าพระวิหารสุรายเจิมปิดทองผูกผ้าสีชมพูคล้องพวงมาลัยแล้วถือสายสูตรยกช่อฟ้าพระวิหารเจ้าหน้าที่กวานช่อฟ้าขึ้นประดิษฐานบนยอดพระวิหารในการนี้ผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธเมตตาประทานพรพระประธานประจำพระวิหารพร้อมลงนามบนแผ่นศิลากับชมนิทรรศการความเป็นมาของพระวิหารหนึ่งในศาสนสถานสำคัญภายในวัดออกแบบโดยนายณัฐพงษ์ปิยมาภรณ์นักวิชาการช่างศิลป์ระดับชำนาญการจากสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรเป็นสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์ตัวพระวิหารมียอดทรงมณฑปเป็นเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมไทยชั้นสูงหลังคาเป็นแบบจตุรมุขซ้อนสองชั้นแสดงถึงความสง่างามและมิติทางศิลปะอย่างลงตัว ภายในตกแต่งอย่างวิจิตรงดงามเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธเมตตาประทานพรมีขนาดหน้าตักกว้าง 5 เมตรสูง 7 เมตรเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่พุทธศาสนิกชนให้ความเคารพศรัทธาโดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จไปทรงเป็นประธานหล่อพระพุทธเมตตาประทานพรส่วนพระอุระด้วย โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ปลูกต้นรวงผึ้งและประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์กรวดน้ำพระสงฆ์อนุโมทนาถวายอดิเรก วัดไผ่ล้อมสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายตั้งขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเมื่อปี 2393 ต่อมาในปี 2543 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานวิสุงคามสีมาโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงตัดหวายลูกนิมิตและทรงประกอบพิธีผูกพัทธสีมาณอุโบสถเฉลิมพระเกียรติเมื่อปี 2545 วัดไผ่ล้อมยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณและพระกรุณาธิคุณจากพระบรมสานุวงศ์มาโดยตลอด นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรม จัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้อยโอกาส ผู้ประสบภัยพิบัติ และรับจัดพิธีฌาปนกิจศพฟรีสำหรับผู้ติดเชื้อโรคโควิด -19 นับได้ว่าวัดไผ่ล้อมเป็นศูนย์กลางแห่งการพัฒนาที่ครอบคลุมในทุกด้าน ทางด้านการศึกษา คุณธรรม จริยธรรม การพัฒนาสภาพแวดล้อม และการช่วยเหลือสังคม เป็นแบบอย่างที่ดีและสมควรได้รับการยกย่องในฐานะวัดพัฒนาตัวอย่าง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ยกฐานะวัดไผ่ล้อมขึ้นเป็นพระอารามหลวงเมื่อปี 2568 จากนั้นผู้แทนพระองค์เปิดแพรคลุมป้ายอาคารศูนย์ไตเทียมวัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐมพร้อมชมนิทรรศการ ซึ่งวัดไผ่ล้อมโดยพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์เจ้าอาวาสร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์จัดสร้างอาคารศูนย์ไตเทียมวัดไผ่ล้อมขึ้นในปี 2568 เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ป่วยเป็นโรคไต นอกจากนี้วัดไผ่ล้อมยังเป็นสาขาของโรงพยาบาลนครปฐมให้บริการประชาชนในการเจาะเลือด ตรวจเบาหวาน วัดความดัน และรักษาโรคไต รักษาโรคไม่ติดต่อเรื้อรังสำหรับศูนย์ไตเทียมวัดไผ่ล้อมจะเริ่มให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมล้างไตทางช่องท้องระยะที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 ถึง 30 กันยายน 2570 จำนวน 24 เครื่อง และระยะที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2570 อีก 36 เครื่อง รวม 60 เครื่อง เพื่อลดความแออัดและลดการรอคอยของผู้ป่วยโรคไตของโรงพยาบาลนครปฐมเพื่อให้ผู้ป่วยโรคไตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น